Hello, I'm Andrew Biggs and this is The Big Story. สวัสดีครับ ผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับ วันนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับกำลัง มีงานนะครับแถว อำเภอเมืองครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ เป็นเพราะว่า ตอนนี้ฝนกำลังจะตกน่าจะอีกประมาณ ห้า นาทีครับแต่ไม่เป็นไรครับ ฝนตกไม่ตกเรายังสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เลยครับ วันนี้เราจะมาดูการแข่งขันที่เกิดขึ้นที่อังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ มันเกี่ยวกับการแข่งขันสุนัขนะครับ ก็คือเอ่อ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็น ประกวดสุนัข ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสุนัขที่เป็นพิเศษมาก เนื่องจากว่า มันเป็นการประกวดประกวดสุนัขที่น่าเกลียดที่สุดในโลก เชื่อไหมครับ มันเกิดขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีแล้วก็เป็นเวลา ห้าสิบ ปีแล้ว ที่เมืองเพทลูมาครับ เกิดออยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกา ปีนี้เขามีสุนัขทั้งหมด แปด ตัวมาแข่งขันครับ ผู้ชนะก็มีชื่อว่า Wild Thang ครับ ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ปักกิ่งนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Pekingese หรือ Pekingese ในภาษาอังกฤษนะครับ เคยแข่ง แข่งขันมา ห้า ครั้งแล้ว เคยได้รับ อันดับที่สองมา สาม ครั้งแล้วครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ชนะเลยครับ ดีใจจังเลย เหตุผลที่หมาตัวนี้ถือว่าน่าเกลียดที่สุด จริงๆแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่ว่าแปลกๆนะมันเกิดขึ้นจากโรคที่สมัยเป็นลูกหมาครับเป็นโรคไข้หัดสุนัขนะครับ หรือที่เราเรียกว่า distemper ในภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นก็มันทำให้มีปัญหากับฟัน ทำให้ก็มีปัญหากับลิ้นครับที่ห้อยลงออกจากปากครับ แล้วก็มีปัญหากับ กล้ามเนื้อด้วยครับ ในขา ข้างหนึ่งครับของ หมาตัวนี้เลยครับ ยังไงอันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่สองของเราครับในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับสุนัข น่าเกลียดที่สุดเป็นงานประกวดนะครับ ที่เขาบอกว่าความจริงแล้วมันเป็นการฉลอง เอกลักษณ์ของสุนัขที่แบบ อาจจะถือว่าไม่สวย แต่ว่าน่ารักนะครับ อย่างที่เราทราบดีครับ ก็บางครั้งก็น่ารัก แต่ก็เรา ยังรักอยู่ครับ ไม่ไม่น่ารักก็ยังรักอยู่ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจครับ dog ก็คือสุนัขสอนมาหมื่นครั้งแล้วครับ canine ก็เป็นอีกคำหนึ่งครับ ซึ่งเป็นศัพท์ทางการ C A N I N E ครับ ในคราวนี้เขาพูดถึง เขาใช้คำว่า pup ด้วยครับ P U P ที่จริง pup ย่อมาจากคำว่า puppy ครับ ที่แปลว่าลูกหมา P U P P Y แต่ pup บางครั้งไม่ได้แปลว่าลูกหมาอย่างเดียวครับ มันจะอธิบายสุนัขที่รูปร่างเล็กไม่ใหญ่โต อย่างเช่นในข่าวนี้ครับ Wild Thang ที่ชนะประกวดนี้ครับ เป็นตัวเป็นเป็นเป็นหมาตัวเล็ก เพราะว่ามันเติบโตไม่ถูกนะครับ หลังจากที่เป็นโรคนะครับ ตอนที่เป็นลูกหมาจริง ประมาณ สิบ สัปดาห์ เพราะฉะนั้นในข่าวนี้เขาจะเขาจะใช้คำว่า dog เขาจะใช้คำว่า pup และเขาจะใช้คำว่า canine ด้วยครับสามคำที่เราใช้ในความหมายว่าสุนัขครับ ผมต้องพูดถึงคำว่า compete และ competition ครับ เพราะว่าสองคำนี้จะมาบ่อยในข่าวนี้ และเราต้องรู้จักความแตกต่างระหว่าง compete กับ competition ครับกริยา compete ในภาษาอังกฤษ แปลว่าแข่งขันครับ เป็นกริยาครับ เป็นการกระทำ I will compete. You will compete. She will compete. รูปอดีตกาลก็คือ competed ครับ She competed. He competed. I competed yesterday อย่างเช่น C O M P E T E จำไว้ได้ไหม อันนี้ก็คือกริยาครับ compete ที่แปลว่าแข่งขันครับ อย่างที่ผมบอกรูปอดีตกาลก็คือ competed ต้องมี d ed ตอนท้ายด้วย จากคำนี้เราได้สร้างคำนามที่แปลว่าการแข่งขัน ประกวดแข่งขัน <coughs> คำนี้ก็คือ competition competition เดี๋ยวผมสะกดให้ครับ C O M P E T I T I O N ออกเสียงว่า competition กริยาก็คือ compete คำนามก็คือ competition การแข่งขันในภาษาอังกฤษนะครับ หรือการประกวดในอย่างนี้เรามีอีกคำหนึ่งที่ใช้บ่อยครับมันอยู่ในข่าวนี้ด้วย อันนั้นคือคำว่า contest C O N T E S T contest แปลว่าการประกวดก็แปลว่า competition นั่นเองครับ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ contest ความจริงแล้วก็ใช้ในรูปกริยาด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ในข่าวนี้ก็เลยเราคิดเป็น contest อีกอย่างหนึ่งก็คือมันนิยมใช้เป็นเป็นคำนามในความหมายว่าการประกวด เพราะฉะนั้นเป็นสองคำที่เราต้องจำไว้ครับ ก็คือคำว่า contest และ competition จาก competition เราได้กริยา compete ครับ <coughs> โอเค นอกจากนี้ก็มีคำว่า winner ครับ W I N N E R winner ในภาษาอังกฤษก็คือผู้ชนะนะ แล้วก็คำว่า crown ขอพูดถึงคำว่า crown สักพักหนึ่งครับ crown ในภาษาอังกฤษก็คือมงกุฎนะครับ เราจะสวมมงกุฎก็คือ to put on a crown C R O W N แต่เมื่อเราใช้เป็นกริยานะครับ to crown ก็คือได้ตำแหน่ง ให้ตำแหน่ง เป็นผู้ชนะของอะไรบางอย่าง ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กับ verb to be แล้วก็ ed ตอนท้ายคำว่า crown นะครับ to be crowned ในภาษาอังกฤษนะครับก็คืออได้รับเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ชิงรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ก็คือ to be crowned และในข่าวนี้เขาใช้บ่อยด้วยนะครับในในในข่าวที่เราจะพูดถึง เราพักกันสักครู่ครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วเราจะอธิบายทีละประโยค และถ้ามีเวลาจะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ สักครู่ครับ
A B C.
An eight-year-old pup named Wild Thang has beaten stiff competition to be crowned the winner of this year's World's Ugliest Dog contest. The annual contest, held last weekend in Petaluma, California, saw eight dogs compete. Wild Thang, a Pekingese, previously competed five times in the world's, in World's Ugliest Dog competitions, placing second three times before finally winning first place this year. Wild Thang's unique look comes after contracting distemper when he was a ten-week-old puppy. The disease prevented the growth of his teeth, leaving him with a dangling tongue, and caused a muscular disorder in one of his legs. The competition has been run for more than fifty years. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับการประกวดสุนัขน่าเกลียดที่สุดนะครับ เรามาดูทีละประโยคครับ An eight-year-old pup named Wild Thang อันนี้ก็คือประธานของประโยคแรกครับ ก็คือลูกหมา ไม่ใช่ลูกหมานะครับสุนัขตัวเล็ก อายุ แปด ปีครับ ซึ่งมีชื่อว่า Wild Thang. An eight-year-old pup named Wild Thang has beaten stiff competition. ในภาษาอังกฤษครับกริยา to beat B E A T ก็เหมือน to defeat D E F E A T สองคำนี้แปลว่าเอาชนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ To beat. Now กริยานี้ก็คือ beat, beat, beaten ครับ He has beaten stiff competition คืออะไรครับ Competition ในภาษาอังกฤษแปลว่าการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นประกวดหรือคนที่จะมาแข่งขันก็คือ competition แต่เขาอธิบายว่าการแข่งขันนี้ stiff S T I F F ปกติ stiff แปลว่าแข็งนะครับ แต่ว่าทีนี้มันไม่ได้แปลว่าแข็ง มันแปลว่าที่ดุเดือดเยอะมากเลยครับ คู่แข่งเยอะแล้วก็ยากที่จะแข่งขัน อันนี้ที่เราเรียกว่า stiff competition ครับ มันกลายเป็นสำนวนในภาษาอังกฤษ กรุณาจดเอาไว้ด้วยครับ เพราะว่ามันจะเป็นคำศัพท์ที่เราควรจะรู้เลยครับ To beat stiff competition ก็คือเอาชนะคู่แข่งซึ่งดุเดือดมากเลย To be crowned the winner of this year's World Ugliest Dog Contest ความหมายก็คือซึ่งได้รับตำแหน่งผู้ชนะการประกวดสุนัขที่น่าเกลียดที่สุดในโลกในปีนี้ <laughs> This year's World's Ugliest Dog Contest. Ugly ในภาษาอังกฤษคือน่าเกลียดครับ Ugliest ก็คือน่าเกลียดที่สุด ต่อเลยครับ The annual contest. Now ผมอธิบายไปแล้วว่าการประกวดนะครับก็คือ contest C O N T E S T annual ในภาษาอังกฤษ A N N U A L annual แปลว่าซึ่งจัดทุกปีหรือประจำปีก็ได้ The annual contest ก็คือการประกวดประจำปี held last weekend in Petaluma, California ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้จัดนะครับ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่า hold ในภาษาอังกฤษแปลว่าจัดหรือจับนะ แต่ว่าที่นี้ก็แปลว่าที่จัดขึ้น last weekend ก็คือเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา in Petaluma, California ในเมือง Petaluma รัฐแคลิฟอร์เนีย It saw eight dogs comp- uh, compete ครับ ซึ่งมีสุนัข แปด ตัวมาแข่งขันกันครับ compete อย่างที่ผมบอกครับ เป็นกริยาที่แปลว่าแข่งขันครับ Eight dogs ก็คือสุนัข แปด ตัวครับ ต่อเลยครับ Wild Thang ก็คือชื่อของสุนัขนะครับ A Pekingese ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ปักกิ่งครับ previously competed five times ก่อนหน้านี้ก็คือ previously ครับ โอ้โหอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จักครับ P R E V I O U S L Y previously ก่อนหน้านี้ competed five times เคยแข่งขัน มาห้าครั้งแล้วใช่ไหมครับห้าครั้ง in World's Ugliest Dog competitions ก็คือในในการแข่งขัน แสดงว่ามันมันมีประสบการณ์เยอะเลยครับ placing second three times ครับ ก็คือซึ่งมันได้รับอันดับที่สองมาสามครั้งแล้ว ก่อนที่จะคว้าแชมป์ before finally winning first place this year ก็คือก่อนที่จะคว้าอันดับที่หนึ่งนะครับในปีนี้ครับ Wild Thang's unique look โอเคคำว่า look ในภาษาอังกฤษครับก็คือหน้าตาครับ หรือรูปลักษณ์ก็ได้ ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ unique ครับคำนี้ถ้าไม่รู้จักก็กรุณาจดเอาไว้ครับ U N I Q U E ครับ unique แปลว่ามีอันเดียวในโลกเลยครับ หรือเป็นเอกลักษณ์ รูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wild Thang ก็แปลว่า Wild Thang's unique look comes from มันมาจากอะไรครับ มันเกิดขึ้น หลังจากที่อะไรครับ contracting distemper ในภาษาอังกฤษนะครับ to contract ก็คือติดโรคครับ มันต้องเป็นโรค โรคนี้ก็คือ distemper D I S T E M P E R ซึ่งเป็นโรคไข้หัดสุนัขครับ distemper ก็เลยมันติด distemper นะ um, when he was a ten week old puppy เมื่ออตอนที่มันยังอายุ สิบ สัปดาห์ครับ The disease prevented the growth of his teeth ก็คือโรคนี้ขัดขวางไม่ให้เกิดอะไรครับ การเจริญเจริญเติบโตของฟันครับ อันนี้ก็คือ the growth of his teeth leaving him with a dangling tongue ก็ทำให้เขามีอาการของลิ้นนะครับ ก็คือห้อยลงครับ ห้อยห้อยตองแต่งลิ้นครับ and caused a muscular disorder และทำให้มีปัญหากับกล้ามเนื้อ in one of his legs ในขาข้างหนึ่งของเขาเลย The competition has been run for more than fifty years การแข่งขันสุนัขนี่ครับก็ได้ดำเนินการมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีครับโอ้หมดเวลานะครับเร็วมากเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ การเวลามันวิ่งเร็ว ไม่เป็นไรครับ เราจะได้กลับมาในวันพรุ่งนี้ครับ ผมยังอยู่ที่จังหวัดระยองครับ เมื่อสักครู่นี้ฝนตกหนัก ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังได้ยินหรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่ามันคงอยู่นานครับ เพราะว่าท้องฟ้าครึ้มมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้ See you tomorrow on The Big Story. Goodbye.